สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery ที่รับชมใน YouTube และก็แฟนเพจ Facebook นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มาแบ่งปันในชื่อชุดนะครับฟันธงโค้งสุดท้ายนะเลขรัฐบาลนะครับ17มกราคม67ก็จะเป็นข้อมูลสำหรับ2ตัวบน3ตัวบนในคลิปนี้เลยนะ ทีนี้นะครับ สิ่งที่เรายังค้างกันอยู่นั่นก็คือในส่วนของเด่นหน่วยบนนะ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยบนในงวดที่ผ่านมาของเรานะครับก็มี2สูตรนะ ให้ท่านสมาชิกดูก่อนนะครับ หน่วยบนของเราก็คือนะ30ธันวาคม66ที่ผ่านไปนะครับ ก็สูตรที่ 1 1 2 3 4 5 6สูตรที่ 2 4 5 6 7 8 9ตัวชนก็4 5 6ออกที่5 4 4นะ เลข4นะเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถือว่าถูกต้องทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาหาหน่วยบนก่อนนะทั้งหมดก็2สูตรที่เดินดีนะครับแล้วก็จะมีอีก2สูตรมาเปรียบเทียบนะ17มกราคม67ได้หน่วยบนเลขอะไรนะแล้วก็จะมาเทียบในส่วนของหลัก10บนตรงนี้ นะ จะได้คู่ชุดตรงนี้ตรงกันหรือไม่นะครับ ทีนี้เมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูในส่วนของนะการคำนวณของหลักหน่วยบนก่อนนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เราก็กลับมาดูการวิเคราะห์ของเด่นหลักหน่วยบนก่อนนะ ก็เป็นสูตรเก่านะเราคำนวณได้1 2 3 4 5 6ออกที่5 4 4เลข4มาตำแหน่งของหลักหน่วยบนก็ถือว่าถูกต้องนะครับแล้วก็งวดประจำวันที่17มค67แอดมินก็คำนวณตรงนี้ให้กับท่านสมาชิกแล้วตามนี้ ได้เด่นหน่วยบนก็คือ6 7 8 9 0 1 สูตรก็คือเราใช้ในส่วนของหลักแสน ก็คือเลข6ตรงนี้ นะบวกด้วยหน่วยครั้งที่1ก็คือเลข0 6บวก0ได้6นะเดินหน้าไปจำนวน6ครั้งจะได้6 7 8 9 0 1นะตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสถิติของเขาก็ตามนี้ สูตรนี้ถือว่าเดินดีมากๆและยังไม่ผิดเลยนะตามนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ นะกลางปีที่แล้วเลย906นะ อันนี้ก็สูตรใครสนใจก็แคปหน้าจอไปสูตรที่1เดินดีนะสูตรนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะมาประมาณ 5 ตัวเลขนะ ก็จะมี ตั้งแต่ที่ท้ายๆมีประมาณ 2 ครั้งตรงนี้นะ6 7 8 9 0 1 จะมาหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาในส่วนของ เด่นหน่วยบนในสูตรที่ 2 มาเทียบดังต่อไปนี้ครับทีนี้เราก็กลับมาดูนะเด่นหน่วยบนในสูตรที่ 2 ซึ่งงวดก่อนนะครับคำนวณได้ 4 5 6 7 8 9 นะออกที่ 5 4 4 เลข 4 มาตำแหน่งของหลักหน่วยบนก็ถือว่าถูกต้อง และก็เป็นสูตรเก่าที่ผ่านการใช้งานนะควบคู่กับสูตรที่ 1 มาแล้วก็งวดประจำวันที่ 17 ม.ค. 67 แอดมินก็คำนวณสูตรนี้ให้กับท่านสมาชิกตามนี้ เราได้เด่นหน่วยบนก็คือ 1 2 3 4 5 6มาดูเรื่องสูตรนะครับเราจะใช้ในส่วนของร้อยครั้งที่3นะก็คือเลข 8 ตรงนี้นะครับนำเลข 8 มาใส่หน่วยครั้งที่ 3 ก็คือเลข2นะ นำเลข 2 มาใส่บวก 1 คงที่8บวก2เป็น10เอา1เลข0 0บวก1ก็คือได้ 1 แล้วก็เดินหน้าไป 6 ครั้งก็จะได้ 1 2 3 4 5 6 นั่นเองนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสถิติของเขาตามนี้ สูตรนี้ก็เดินดีนะแล้วก็ยังไม่ผิดเช่นเดียวกัน นะ ทีนี้เรื่องสูตรใครสนใจก็แคปหน้าจอไป ทีนี้ 2 สูตรที่เดินดีนะครับ ก็มีสมาชิกหลายท่านสอบถามเข้ามานะก็อยากทราบนะครับว่าเด่นหน่วยบน 2 สูตรนี้คือเลขอะไรนะทีนี้แอดมินจะเทียบ 2 สูตรนี้ก่อนนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เราก็มาดูนะ2สูตรที่เดินดีนะครับก็เป็นระยะในการเดินที่ดีตั้งแต่ที่ออกในส่วนของ นะ906 ให้ดูก่อน ตรงนี้เลย นะ ชนมาตลอด นะชนมาตลอดจนมาถึง ตัวสุดท้าย ก็คืองวดประจำวันที่ 17 ม.ค. 67 ท่านสมาชิกจะเห็นตัวเลขก็คือมันชนเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นคือเลข 1 ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ 2 สูตรสูตรที่ 1 ยังไม่ผิดแล้วก็สูตรที่ 2 ยังไม่ผิดนะ งวดก่อนชนที่เลข 4 5 6 4 5 6 ถ้าท่านสมาชิกจำได้แล้วก็ใน งวดประจำวันที่ 17 ชนที่เลข 1 เลขเดียว มันเสี่ยงเกินไปไหมถ้าสมาชิกลองพิจารณาดูถ้าสมมุติว่าเป็นลักษณะนี้นะครับแอดมินก็เลยต้องตัดสินใจในส่วนของตัวเลขเราเข้าใจว่าเลข 1 เด่นสำหรับหลักหน่วยเอาแบบนี้นะครับแต่ทีนี้ กันพลาดเพราะนั้นแอดมินก็เลยนะครับนำสูตรเก่าที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับมาเปรียบเทียบอีก 2 สูตรดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เราก็มาดูนะเด่นหน่วยบนที่ เป็นสูตรเก่านะครับ แล้วก็ผ่านการใช้งานมา แล้วก็แอดมินได้นำเสนอสูตรนี้ไปในหลายงวดแล้ว ก็มีหลุดไปงวดที่ออก 757 แล้วก็กลับมาเดินนะ 544 เลข 4 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยบนก็ถือว่าถูกต้อง แล้วก็งวดประจำวันที่ 17 ม.ค. 67 แอดมินก็คำนวณสูตรนี้ลองดูนะว่าตัวเลขได้เลขอะไร ก็คือ 789 012 สูตรก็คือเราใช้ในส่วนของ 10 ล่าง 10 ล่างคือเลข 8 บวกหน่วยล่างคือเลข 9 นะ 8 บวก 9 ก็เป็น 17 เดินหน้าไป 6 ครั้ง 789 012 นะสูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่านะแล้วก็เคยฮิตในส่วนของ สื่อออนไลน์ต่างๆนะครับนะจะเดินต่อหรือไม่ซึ่งมันผิดในงวดก่อนนะแล้วกลับมาเดิน 544แล้วก็จะมาเดินต่อหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นสถิติของเขา หลุดไปครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ นี่เรื่องสูตรนะครับนำเสนอไปแล้วนะสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดี ผิดไปครั้งหนึ่งนะครับ จะมาหรือไม่ทีนี้ยังไม่พอแอดมินก็มีสูตรเก่าสำหรับเด่นหน่วยบนนะครับ ดังต่อไปนี้ ครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นหน่วยบนอีกสูตรหนึ่งซึ่งเป็นสูตรเก่านะ งวดก่อนคำนวณได้ 3 4 5 6 7 8 ออกที่ 5 4 4 เลข 4 มาตำแหน่งของหลักหน่วยบนก็ถือว่าถูกต้องนะแล้วก็งวดประจำวันที่ 17 ม.ค. 67 แอดมินก็คำนวณตรงนี้ให้กับท่านสมาชิกตามนี้เลย 6 7 8 9 0 1 วิธีทำก็คือง่ายๆ เราใช้ในส่วนของหลักแสนมาเทียบ คือเลข 6 ตรงนี้นะ นำมาเดินนะครับ เดินหน้าไป 6 ครั้งนะก็จะได้ 6 7 8 9 0 1 อันนี้คือหลักแสนนะครับ สูตรนี้เคยหลุดนะไป 2 งวด นะ ก็คืองวดที่ออกตรงนี้ 202 กับ 446 นะเคยหลุดไปแล้วก็ จริงๆแล้วสูตรนี้เคยเดินดีระยะยาวนะเริ่มเดินมาแต่งวดที่ออก 019 นะครับ เดินไล่มานะ ก็มาหลุด 2 งวดแอดมินก็เลยพักสูตรไป แล้วกลับมาเข้า 1 2 3 4 5 5 งวดติด แล้วก็งวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ 6 7 8 9 0 1 นะทีนี้เราก็ครบหมดทั้ง 4 สูตรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่แผงแล้วก็ไปวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เราก็กลับมาดูแผงการวิเคราะห์หน่วยบนนะไปแบบไวๆนะครับ 17 มกราคม 67 นะสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 นะครับยังไม่ผิดเลยชนกันที่เลข 1 เลขเดียวตรงนี้แอดมินก็จะใส่ตัวเลขสีแดงเอาไว้นะครับ แล้วก็ในสูตรที่ 3 แล้วก็สูตรที่ 4 ก็มีระยะในการเดินที่ดีนะครับ แล้วก็มีผิดบ้าง แล้วก็ในส่วนของระยะหลังๆก็ถูกมาเรื่อยๆนะก็ สูตรนี้ได้ 7 8 9 0 1 2 แล้วก็สูตรสุดท้าย 6 7 8 9 0 1 ทีนี้ท่านสมาชิกจะเห็นว่ามันมีเลข 1 ติดอยู่ทั้งหมด 4 สูตรเลย นะตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแอดมินคิดว่าเลข1นะ ถือว่า เด่นพอสมควรนะถึงแม้ว่าเลข 1 จะดับในสำนักต่างๆก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ในส่วนนี้แอดมินจะนะ วางตัวเลขสำหรับตัวรองนะครับก็คือเลข 7 8 9 0 ตรงนี้ นะในกรณีที่มีสูตร 1 สูตรใดที่ผิดหรือ 2 สูตรที่เดินดีผิดมันจะต้องตกตัวนี้ 7 8 9 0 แน่ๆนะครับทีนี้ 7 8 9 0 ก็มาคัดจากตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมี 3 สูตรที่เดินนะก็ชนกันทั้งหมด 3 สูตรก็มีเลข 7 ตรงนี้นะครับ 3 สูตร เลข 8 3 สูตร แล้วก็เลข 9 3 สูตร เลข 0 นะ 3 สูตร ส่วนที่เหลือนะครับมันมีอย่างละสูตร 2 สูตรก็จะไม่นำมาพิจารณาเพราะนั้นเด่นหน่วยบนเด่นสุดๆก็คือเลข 1 นะตรงนี้นะครับ นะ คือเลข 1 แล้วก็ตัวรองคือ 7890 ทีนี้ 7890 1 เด่นอยู่แล้ว นะแอดมินก็มีสูตรตัดคู่คี่มาคัดกรองจากตรงนี้ออกนะครับว่า หลักหน่วยบนนะครับจะเด่นเป็นเลขคู่หรือเป็นเลขคี่ดังต่อไปนี้อันนี้ก็จะเป็นเด่นนะสำหรับตัดคู่คี่สำหรับหลักหน่วยบน แล้วก็เป็นสูตรใหม่ที่เข้ามานะครับในงวดก่อนคำนวณได้เลขคู่ 80246 ออกที่ 544 เลข 4 ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถือว่าถูกต้องแล้วก็งวดประจำวันที่ 17 ม.ค. 67 แอดมินก็คำนวณตรงนี้ให้กับท่านสมาชิก เราจะได้เด่นเป็นเลขคู่หรือเป็นเลขคี่มาดูตรงนี้ สรุปก็คือเลขคี่นะก็มีสมาชิกถามนะครับว่าสูตรตัดคู่คี่สำหรับหลักหน่วยควรจะเป็นเลขคู่หรือจะเป็นเลขคี่ว่านั้นเลขคี่ก็ประกอบด้วย 3 5 7 9 1มาดูเรื่องสูตรนะครับเราจะใช้ในส่วนของหลักพัน หลักพันก็คือเลข 5 ตรงนี้ ร้อยรางวัลที่ 1 ก็คือเลข 5 อีกใส่ตรงกันนะครับแล้วก็หน่วยครั้งที่ 2 ก็คือเลข 8 ตรงนี้บวก 5 คงที่5บวก5เป็น 10เอาเหลือเลข 0 0บวก8ได้ 8 8บวก5ก็เป็น 13 เลข 3 ก็เป็นเลขคี่ก็เดินไป 3 5 7 9 1 นะอันนี้ก็จะเด่นในส่วนของ สูตรนะครับหน่วยบนตัดคู่คี่ซึ่งสรุปเป็นเลขคี่อันนี้ก็เป็นสถิติของเขาแอดมินตัดมาที่ตรงนี้เลยนะ 4 7 8 สูตรนี้เริ่มเดินมาแต่งวดที่ออก 5 1 9 17 มกราคม 66 เลย นะ ก็บอกตรงนี้นะครับแต่ว่าแอดมินใช้คอมพิวเตอร์ run นะครับแต่ว่าอธิบายสูตรทำคลิปแอดมินจะใช้วิธีการเขียนนะ ก็ตามนี้ นะ สรุปเด่นสำหรับ หลักหน่วยบนเป็นเลขคี่ทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่แผงแล้วก็คัดกรองตัวเลขที่เราคัดไว้ดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เราก็กลับมาที่แผงอีกครั้งหนึ่งสรุปตรงนี้แอดมินเขียนตรงนี้นะครับ ก็ เด่นที่เลขคี่สำหรับหลักหน่วยบนเพราะนั้นเลข1ก็ถือว่าถูกต้องนะ เลข7แล้วก็เลข9ก็จะเข้ามาเพราะนั้นเลข8กับเลข0จะต้องถูกตัดออกไปเพราะนั้นเด่นนะครับในส่วนของหลักหน่วยบนก็คือเลข1เด่นสุดรองเลข7แล้วก็เลข9นะครับเพราะฉะนั้นแอดมินก็จะนำเลข1เลข7และเลข9มาประกบกับหลัก10บนก็จะเป็นดังต่อไปนี้ อะไรที่ ติด เลข7ติดเลข1แล้วก็ติดเลข9นะครับก็จะมีในส่วนของ87ติดเลข7 81ติดเลข1แล้วก็09ติดเลข9นะครับแล้วก็05ตรงนี้นะครับตัดไม่ได้ นะเพราะว่าในส่วนนี้นะครับได้แต้ม5แล้วก็ในส่วนของ เด่น10หน่วยบนดังต่อไปนี้ ก็คืออันนี้นะครับนะเด่นที่เลข1อยู่แล้ว เลข4ไม่ติด มันมีเลข5อยู่ นะมีเลข5อยู่เพราะนั้นถ้าสมมุติว่าแอดมินคิดถูกถ้าเลข1ไม่มา เป็นเลข5ไหมนะเพราะอะไรอีกนะครับในส่วนนี้ จะเป็นสูตรดับนะแอดมินจะให้ดูสูตรดับสำหรับหลักหน่วยนะครับดังต่อไปนี้ อันนี้ก็คือสูตรดับนะหลักหน่วยนะ ก็ไปแบบไวนิดนึงนะครับแอดมินก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะแล้วอันนี้คือดับที่0 3 8 6 9 1 4นะ ก็ตามมาเรื่อยๆมันเหลือตรงเนี้ย ถ้าสมมติว่าดับเอาอยู่เลย2กับ5แต่2เนี่ย ไปแล้ว ไม่อยู่ ในส่วนที่เราคัดนะเพราะว่าเด่นหลัก หน่วยบนเป็นเลขคี่2เป็นเลขคู่5เป็นเลขคี่เพราะนั้น เป็นไปได้หรือไม่ว่าหลักหน่วยคือเลข 5 เพราะว่ายังไม่นะติดดับนั่นเอง แอดมินก็เลยต้องเอา 05 ไว้ สรุปนะครับ 2 ตัวบนนะก็คือ 87 05 81 แล้วก็ 09 นะครับ ทีนี้ตัวเนี้ย 87 นานๆจะมาสักครั้ง เพราะนั้นตัวที่เด่นก็คือ 8105 แล้วก็ 09 นะครับ ตามนี้ เพราะนั้นแอดมินก็จะนำนะครับทั้งหมดนะไปใส่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็คือตรงนี้ 135 นะ แต่ 135 ตัวที่ไม่ติดดับก็คือเลข 3 นะ แล้วก็ส่วนนี้นะ เด่นหลักร้อยเป็นเลขคี่ เพราะนั้นแอดมินก็ใช้ในส่วนของ เลขดับสำหรับหลักร้อยแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกอธิบายไปแล้วนะครับ ดับหลักร้อยตรงนี้ นะ ก็ มันมีเลข 7 เลข 7 ก็คือเลขคี่ นะ เลข 1 ติดนะครับ เลข 5 ติดดับ มันจะเหลือตรงเนี้ย นะ 2 3 8 9 อันนี้ถ้าใครสนใจก็นะกลับไปดูไทม์ไลน์ของช่องได้ สำหรับเด่นหลักร้อย 2 3 8 9 เพราะนั้น เด่นที่เลขคี่ก็คือเลข 3 กับเลข 9 เพราะนั้นเลข 3 จะเด่นกับเลข 9 จะเด่นนะส่วนเลขอื่นๆถ้าดับเอาอยู่ก็ตามนี้ นะอธิบายไปแล้วนะครับนะก็จะเด่นที่เลข 3 กับเลข 9 นะประกบกับตรงนี้นะครับก็คือ 87 05 81 แล้วก็ 09 ก็จะเป็นคู่ชุดนะครับ ดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของแผงการวิเคราะห์นะครับ ชุดสรุปฟันธงโค้งสุดท้ายนะข้อมูลบนนะครับ 17 มกราคม 67 เราได้ในส่วนของ 2 ตัวบนตรงก็คือ 81 กับ 05 ตัวเด่น 87 กับ 09 ตัวรองนะ ประกบคู่กับหลักร้อยนะครับก็คือเลข 3 กับเลข 9 เพราะนั้นจะได้ 381 387 305 309 981 987 905 แล้วก็ 909 ทีนี้ถ้าสมมติว่าเป็น 81 นะครับ ก็มาเช็คตรงนี้ นะ 81 ให้ดูที่ 81 ก็จะมีในส่วนของ 381 กับ 981 นะ ก็จะเป็นชุดเด่น ถือว่าเข้าในเรื่องของนะสูตรนะครับทีนี้มัน87 387 มีไหม ก็ไปดูที่ 87 ก็จะมี 387 กับ 987 อยู่นะ ตรงนี้ถือว่าเด่น 05 ล่ะ ไปดูที่ 05 นะตรงนี้นะครับ ก็มี 305 กับ 905 ก็ถือว่าเด่น นะถือว่าเด่น แล้วก็ในส่วนนี้ 09 09 มี 309 ไหมไม่มี แล้วก็ 909 มีไหมไม่มี เพราะนั้นตรงนี้ก็ เอาออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับ 2 ตัวบน 81 87 05 แล้วก็ 09 นะครับ ในส่วนของ 3 ตัวบนตรงก็คือ 381 387 305 981 987 แล้วก็ 905 อันนี้ก็คือ 6 คู่ชุดนะครับ ก็เป็น 3 ตัวบนตรงในงวดนี้ สุดท้ายนะครับ ข้อมูลดังกล่าวจะมาจริงๆหรือไม่ ไม่มีใครทราบ แอดมินก็ทำตามตำรานะที่เคยศึกษาแล้วก็เคยค้นคว้านะครับ ผิดถูกขออภัย แล้วก็ท่านผู้ชมในคลิปนี้ชมแล้วนะครับ ติแล้วนะแล้วก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะชอบถึงนำข้อมูลดังกล่าวนะครับ ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เหลืออีก1วันนะเหลืออีก1วันนะครับ ลองหาเลือกซื้อดูถ้าชอบนะครับ แล้วก็ขออวยพรให้กับท่านสมาชิกทุกท่าน ที่ติดตามนะครับ ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery เสมอมานะครับ ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลต่อไปนะครับ สุดท้ายนะครับแอดมินก็ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อน แล้วก็พบกันนะครับในส่วนของข้อมูลงวดใหม่นะต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ